คนจำเป็นต้องมาเรียนจิตวิทยาเหนือตน ให้เสียเงินแพงๆ ทำไม ในเมื่อศาสนา วัดพระสมาธิ มีสอนฟรีเข้าถึงได้ฟรี ในทุกพื้นที่คำตอบเป็นแบบนี้นะคะ หากเรายังไม่รู้จักจิตวิทยาเหนือตนแบบถ่องแท้ หรือยังไม่เคยเข้าเวิร์กช็อป clean detox เยียวยา เดินกระบวนการ heal ด้วยจิตวิทยาเหนือตนเต็มรูปแบบด้วยกันมากพอ อย่าเพิ่งสรุปความว่าเรารู้จักจิตวิทยาเหนือตนแล้ว อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่ามันเหมือนอะไรหรือไม่เหมือนอะไรที่เราอาจจะสามารถได้มาฟรี หรือในราคาถูก โดยเฉพาะหากเราแค่ได้ยินหลักการ องค์ความรู้ ทฤษฎี สิ่งที่ครูพี่กุ้งจะบอกก็คือ ทุกศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาศาสนาปรัชญา มันเป็นเรื่องของการสอนและมันเป็นเรื่องของการให้คุณค่าที่ภายใน เพื่อความสมดุลเพื่อความสุข ดังนั้นนะคะ หลักการในหลายส่วนมันคล้ายคลึงกับที่เราเคยคุ้นเคยมาจากจิตวิทยาปรัชญาศาสนา จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่เราจะคิดว่ามันเหมือนของฟรีที่เราเข้าถึงได้ในสังคมในตลาดทั่วไป แต่การฟังคำสอน การฟังคือการได้ยินบ่อยครั้งมันช่วยเราได้นะ การได้ยินมันช่วยทำให้เกิดการขัดเกลาตื่นรู้ เข้าถึงเข้าใจได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น ถ้าเราฟังบ่อยๆนะ แต่การฟังมันไม่ใช่เป้าหมายหลักของจิตวิทยาเหนือตน เพราะเป้าหมายหลักเพื่อก่อให้เกิดการคลีน การดีท็อก การเยียวยา ขยะอีโก้ที่เรามีอยู่ภายใน การฟัง การเบรก การนิ่งสงบ มันไม่ใช่กระบวนการคลีนอีโก้ของเราที่มีให้ลดลง